สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะเป็นช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ บ่าวสอนกะสิเช็คเครื่องที่ว่าบ่าวสอนสิไปสีดข้าวแล้วเนาะ เพราะว่าปะดนแล้วเนาะ บ่าวสอนยังบ่ได้เช็ค เพราะว่าตอนแลงบ่าวสอนกะสิไปออกนาเนาะ แบบว่าไปสีดข้าวแล้วเนาะ เพราะว่าข้าวกะขึ้นยาวเติบแล้วเนาะ บ่าวสอนกะบ่ฮู้ว่า <laughs> ยังติดได้หรือบ่เนาะ เพราะว่าบ่ได้ติดแต่ดนแล้วเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าสิติดได้หรือบ่ ตอนนี้บ่าวสอนก็ออกมานะทุกคน เนี่ย ก็สิเป็นตัวนี้แหละเนาะ เพราะว่าปีกายนี่บ่าวสอนก็ใช้เครื่องนี้เนาะ สีด มาอยู่ในก็บ่ได้อันนั้น บ่ค่อยได้เช็คเนาะ เพราะว่าบ่าวสอนก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะ บ่ฮู้ว่าสิติดยากบ่เนาะ ก็มาเบิ่งนำกันเนาะ บ่าวสอนก็สิอนามัยก่อนเนาะ แบบว่าเช็ดฝุ่นเช็ดหยังออกเนาะทุกคน น้ำมันกะจะหายากหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าหาซื้อแบบว่าบ่อยากค่อยมีเนาะทุกคน น้ำมันอยากขาดเนาะ บ่าวสอนก็สิไปหาซื้อแบบว่าที่ว่าเพิ่นขายเป็นขวดนี่เนาะ ฝากะแตกเนาะทุกคน บ่าวสอนกะสิเอาออกไปติดอยู่ซานไปเนาะทุกคน เพราะว่าอยู่นี่กะอยู่ในเฮือน <laughs> กะสิฮกแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าบ่าวสอนกะบ่ทันเมี้ยนซ้ำเนาะ น็อตกะขาดซ้ำเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าตอนแลงสิได้สีดหรือบ่เนาะ บ่าวสอนกะสิหาแนวมาต่อก่อนเนาะ ตอนนี้กะสิเช็คเบิ่งเครื่องก่อนเนาะทุกคนว่ามันสิติดบ่เนาะ เพราะว่าตอนแลงย่านได้ออกนา แต่ตอนเลิกเวียกบ่าวสอนก็ได้ออกนาแล้วเนาะทุกคน แบบว่าเพราะว่าตอนเช้าบ่าวสอนกะสิออกบ่ทันเนาะ เพราะว่าเพื่อนึ่งข้าวไว้เนาะ บ่มีคนนึ่ง ມີຄົນໜຶ້ງຖ້າເນາະທຸກຄົນ. ຕອນເຊົ້າບ່າວສອນກະຢູ່ໜຶ້ງເຂົ້າ ແບບວ່າເຮັດກິນໄປວຽກກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີຄົນເຮັດແລ້ວເນາະ ມັນຍາກເນາະທຸກຄົນ. ບ່າວສອນກະຊິໄປສີດເອົາແບບວ່າຕອນແລງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໄປຕິດຈັກເບິ່ງນຳກັນກ່ອນເນາະ ວ່າຊິເປັນແນວໃດ. ຂານີ້ກໍຫັກຊ້ຳເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່ານັອດຂາດອອກແລ້ວເນາະ. ຕອນບ່າຍບ່າວສອນກໍຊິໄປເລາະເບິ່ງວ່າມັນຊິມີຂາຍແມ່ນບໍ່ເນາະ. ຊິໄດ້ຈອດຢູ່ເນາະທຸກຄົນ ຖ້າບໍ່ມີກໍ
ມັນຈັບເຄື່ອງໃຫ້ລູກມັນວ່າ.
ແຕກເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວສອນກໍຊິຕິດແຕ່ຈັກເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ລອງສີດ ເພາະວ່າສາຍມັນຂາດເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ບ່າວສອນກໍຊິໄປຫາອັນນັ້ນເນາະ. ນ້ຳມັນກໍຢາກເປື້ອນແດ່ເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າແບບວ່າສອງທີຢາກກ່ອນເນາະ. ບ່າວສອນກໍບໍ່ໄດ້ຕິດແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ. ຕ້ອງເຂຍ່າໃຫ້ມັນແຕກກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ເຂຍ່າໃຫ້ສອງທີແຕກແດ່ເນາະ. ຫົວທຽນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຊັກເນາະທຸກຄົນ ຊິລອງຕິດມັນກ່ອນເນາະ. ເຢັກນ້ຳມັນອອກກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າສອງທີກໍມັນຊິກ່ອນນະທຸກຄົນ ແບບວ່າມັນບໍ່ໄດ້ໃຊ້ດົນນະເນາະ ຕິດກໍຊິຍາກແດ່ຈັກໜ້ອຍ.
ຈັກບໍ່ໄດ້ຕິດແຕ່ດົນເນາະທຸกคน บ่าวสอนกะ <laughs> มาติดลองไว้เนาะ เพราะว่าบางทีตอนแลงบ่าวสอนไปแปลงสายมันมา บ่าวสอนกะจะได้ออกสีดข้าวอยู่นาพุ้นแหละเนาะ เพราะว่าบ่าวสอนกะบ่มีเวลาแล้วเนาะ อาจสิควันแหน่จักหน่อยเนาะทุกคน เพราะว่าจัก บ่ผิด บ่าวสอนว่าผิด จักนี่กะบ่ได้ค่อยได้ติดเนาะ ก็สิเปื้อนแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าปะไว้โดนเติบแล้ว บ่าวสอนก็บ่ได้เช็คซ้ำเนาะ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะทุกคน บ่าวสอนก็เช็คเบิ่งประมาณนี้แหละเนาะ ถ้าเบิ่งตอนแลงเนาะ บ่าวสอนสิออกไปสีดข้าว เพราะว่าข้าวก็ยาวเติบแล้วเนาะ มันสิบ่มีเวลาไปเนาะ เพราะว่าบ่าวสอนก็เฮ็ดเวียกแหน่ บ่าวสอนก็เลยว่าสิเลือกสีดเอาแบบว่าตอนแลงนี่เนาะ จักเครื่องนี้ก็ได้ 2 ปีแล้วเนาะทุกคน ตัวนี้ก็น่าจะใส่ 2T หลายเนาะ เพราะว่าเวลาเร่งนั่นแหละ มันสิแบบว่ามีน้ำมีขี้เขม่าหลายแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าใส่ 2T หลายหน่อยหนึ่ง บ่าวสอนก็สิปิดไว้ก่อนเนาะ น้ำมันก็ เพราะว่าถ้าบ่ปิดไว้มันลงมาแบบว่ามันสิบ่ได้ติดโดนแล้วมันสิก้ามนะทุกคน แบบว่ามันก็สิเฮ็ดให้แบบว่า ถ้าบ่ปิดน้ำมันตัวนี้ไว้นี่ บ่แยกตัวนี้ออกแล้วมันแบบว่า น้ำมันมันก้ามนะทุกคน แบบว่า 2T เนาะ มันสิจับโตกันเนาะทุกคน มันสิแบบว่าจับโตกัน มันสิบ่เชื่อมกับน้ำมันแบบว่าเฮาถอกลงหั้นนะ มันสิจับโตกันแล้วมันเฮ็ดให้ติดยากๆ เนาะ ต้องเขย่าก่อนแล้วก็ต้องแยกออกเนาะทุกคน แยกน้ำมันออกทางลุ่มนี่เนาะ บ้านบ่าวสอนเอิ้นแยกเนาะ บ่าวสอนก็แยกเอาไปซี้แหละเนาะ นี่ก็บ่เอิ้นว่า บ่ฮู้ว่าอันไผสิเอิ้นแบบใดเนาะ แต่บ่าวสอนก็เอิ้นกระบิวเนาะทุกคน บ้านบ่าวสอนเอิ้นกระบิว ถ้าไทยก็สิแม่นคาบูเนาะ บ่าวสอนเอิ้นกระบิวเนาะ ช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน บ่าวสอนก็ได้เช็คเครื่องไว้แล้วเนาะ บ่าวสอนก็สิเก็บเครื่องไว้ก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าบ่าวสอนก็สิหาอาบน้ำ หาเฮ็ดกิน กินข้าวไปงานต่อเนาะทุกคน กว่าสิติดได้ก็เมื่อยหนึ่งเนาะ <laughs> เพราะว่าจักรก็บ่ได้ติดแต่ดนแล้วเนาะ บ่าวสอนก็มาเช็คไว้ก่อน เพราะว่าถ้าบ่เช็คไว้ตอนแลงมันติดบ่ได้ก็สิเสียเวลาเนาะทุกคน บ่าวสอนก็เลยมาเช็คแบบว่าติดได้แล้ว จั่งว่าตอนแลงก็สิได้ออกไปเนาะ ยังคาแต่ตัวนี้เนาะ เพราะว่าข้ออันนี้มันหักเนาะทุกคน ตัวข้อเชื่อมกับตัวนี้หักเนาะ บ่าวสอนก็สิไปจอดตอนบ่ายเลยเนาะ แต่ตอนแลงเดี๋ยวค่อยออกไปสีด บ่าวสอนก็สิพาไปเบิ่งเลยเนาะ ว่าข้าวก็ยาวเติบแล้ว บ่าวสอนก็สิได้สีดเลยบัดนี้ มานี่บ่าวสอนก็บ่มีหยังหลายเนาะ ถ้าหากว่าบ่าวสอนเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ ถ้าหากว่าบ่าวสอนเว้าเสียงบ่ดังเสียงบ่ชัดก็ขอโทษขออภัย มาวันนี้บ่าวสอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะทุกคน บ่าวสอนก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ไปพ้อกันในคลิปหน้าเนาะทุกคน สบายดี